สมมุติ เบ็ญจลักษณ์ พรรคประชาชาติผมมีเรื่องหารืออยู่3เรื่องเรื่องแรกก็คือผมได้ลงพื้นที่พร้อมนายกอบต.ตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีเรื่องสะพานข้ามแม่น้ำคลองชลประทานซึ่งสะพานดังกล่าวได้ก่อสร้างมานานเกือบ45ปีชำรุดทรุดโทรม ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ขอให้กรมชลประทานจัดงบประมาณซ่อมแซมบำรุงรักษาเพื่อให้ประชาชนสามารถเดินลำเลียงพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะฤดูเกี่ยวข้าวซึ่งสะพานนี้มีความสำคัญต่อพี่น้องหมู่4หมู่5ตำบลป่าไร่และหมู่4หมู่6ตำบลม่วงเตี้ยเรื่องที่2ก็คือถึงนายกรัฐมนตรีและกระทรวงที่เกี่ยวข้องปัญหาความต้องการที่รัฐยังไม่ได้สนับสนุนจัดสรรแก่ศูนย์จริยธรรมประจำมัสยิดหรือตาริกาท่านประธานครับสิ่งที่ยังไม่ได้จัดสรรเรื่องแรกก็คือด้านอาคารสถานที่เวลาพี่น้องจากต่างประเทศเช่นมาเลเซียเดินทางเข้ามาเขาบอกว่ายังมีโรงเรียนลักษณะนี้ อยู่อีกหรือเรื่องที่2ก็คือวัสดุอุปกรณ์ด้านการเรียนการสอนเช่นโต๊ะเก้าอี้ผู้เรียนโต๊ะครู 3 ด้านอุปกรณ์การจัดเก็บข้อมูลของผู้เรียนเช่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก 4 ด้านการพัฒนาบุคลากรผู้สอนของตาดีกาเช่นให้ทุนเรียนต่อในระดับปริญญาตรีเรื่องที่ 3 ขอให้กระทรวงศึกษาธิการจัดสรรงบประมาณสำหรับการช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนเอกชนเป็นเงินอุดหนุนรายบุคคลให้ครบเต็ม 100% นั่นก็คือโรงเรียนเอกชนประเภทสามัญมีความเสื่อมล้ำได้รับความช่วยเหลือจากรัฐไม่เท่าเทียมทำให้โรงเรียนไม่มีความคล่องตัวในการบริหารจัดการโรงเรียน ควรได้รับสิทธิ์ในการจัดสรร จากรัฐอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงผมเชื่อว่าความจริงใจของรัฐบาลเป็นเรื่องสำคัญก็อยากจะฝากเรื่องนี้เพื่อนำสันติสุข กลับมาสู่พี่น้องในพื้นที่ชายแดนใต้ขอขอบคุณมากครับ
ท่านสมมุติ เบ็ญจลักษณ์เชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ สมมุติ เบ็ญจลักษณ์พรรคประชาชาติอำเภอยะรังทุ่งยางแดงและอำเภอแม่ลาน ผมมีเรื่องหารืออยู่3เรื่อง เรื่องแรกก็คือผมได้ลงพื้นที่พร้อม นายกิรติ มะหลีนายกอบต.ตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี เรื่องสะพานข้ามแม่น้ำ คลองชลประทาน ซึ่งสะพานดังกล่าวได้ก่อสร้างมานานเกือบ45ปีชำรุดทรุดโทรม ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ ขอให้กรมชลประทานจัดงบประมาณซ่อมแซมบำรุงรักษาเพื่อให้ประชาชนสามารถเดินลำเลียงพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะฤดูเกี่ยวข้าว ซึ่งสะพานนี้มีความสำคัญต่อพี่น้องหมู่ 4 หมู่ 5 ตำบลป่าไร่และหมู่ 4 หมู่ 6 ตำบลม่วงเตี้ย เรื่องที่ 2 ก็คือ ถึงนายกรัฐมนตรีและกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ปัญหาความต้องการที่รัฐยังไม่ได้สนับสนุนจัดสรรแก่ศูนย์จริยธรรมประจำมัสยิดหรือตาริกา ท่านประธานครับ สิ่งที่ยังไม่ได้จัดสรรเรื่องแรกก็คือด้านอาคารสถานที่ เวลาพี่น้องจากต่างประเทศเช่นมาเลเซียเดินทางเข้ามาเขาบอกว่ายังมีโรงเรียน ลักษณะนี้ อยู่อีกหรือ เรื่องที่สองก็คือวัสดุอุปกรณ์ด้านการเรียนการสอนเช่นโต๊ะเก้าอี้ผู้เรียนโต๊ะครู 3 ด้านอุปกรณ์การจัดเก็บข้อมูลของผู้เรียนเช่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก 4 ด้านการพัฒนาบุคลากรผู้สอนของตาดีกา เช่นให้ทุนเรียนต่อในระดับปริญญาตรีเรื่องที่ 3 ขอให้กระทรวงศึกษาธิการจัดสรรงบประมาณสำหรับการช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนเอกชน เป็นเงินอุดหนุนรายบุคคลให้ครบเต็ม 100% นั่นก็คือโรงเรียนเอกชนประเภทสามัญมีความเสื่อมล้ำ ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐไม่เท่าเทียมทำให้โรงเรียนไม่มีความคล่องตัวในการบริหารจัดการโรงเรียน ควรได้รับสิทธิ์ในการจัดสรร จากรัฐอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ผมเชื่อว่าความจริงใจของรัฐบาลเป็นเรื่องสำคัญก็อยากจะฝากเรื่องนี้ เพื่อนำสันติสุข กลับมาสู่พี่น้องในพื้นที่ชายแดนใต้ขอขอบคุณมากครับ